หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น เช้านี้ชาวเน็ตยังแห่แชร์ภาพทักษิณชินวัตรนั่งอยู่ริมสระน้ำในบ้านจันทร์ส่องหล้าหลังออกจากโรงพยาบาลตำรวจเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นภาพ ไอ จี ที่อุ๊งอิ๊งโพสต์พร้อมแคปชั่นที่ว่าหลังไม่ได้เจออากาศและแดดข้างนอกมาหนึ่งร้อยแปดสิบวันและไม่ได้กลับบ้านหลังนี้มาสิบเจ็ดปีพ่อก็ออกไปนั่งข้างนอกแบบนั่งอยู่สักพักเลยส่วนวันนี้จับตาอัยการสูงสุดนัดทักษิณต้องรายงานตัวที่สำนักงานอัยการสูงสุดในคดีถูกกล่าวหาตามความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองสอดคล้องกับรายงานของสื่อที่ปักหลักรายงานข่าวอยู่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าย่านจรัญสนิทวงศ์ว่ามีรถตู้ออกจากประตูด้านหลังซอยจรัญสนิทวงศ์เจ็ดสิบเอ็ดแยกสิบสามเพื่อหลีกเลี่ยงการพบเจอสื่อแต่ยังไม่ระบุที่หมายปลายทางที่ชัดเจนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินลงพื้นที่สกลนครพบปะประชาชนและถูกทวงถามถึงเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนายกยอมรับขณะนี้ขั้นตอนล่าช้าสามสิบวันบอกประชาชนไปแล้วพร้อมฝากสื่อช่วยกันประชาสัมพันธ์เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องรับฟังความเห็นทุกภาคส่วนโดยเฉพาะการทำให้แน่ใจว่ามีความโปร่งใส อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีการตั้งอนุกรรมการศึกษาข้อเสนอแนะและความเห็นจากกฤษฎีกาและปปช.รวมถึงผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็เพิ่งเห็นเอกสารขอเวลาในการทำความเข้าใจกับข้อมูลที่มีการท้วงติงมาก่อนตำรวจสน.ทุ่งสองห้องรับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้เบาะเก่าในอู่รถบัสซอยวิภาวดีลามถึงบ้านพักของช่างวอดทั้งหลังโดยที่นี่เป็นอู่จอดรถบัสของบริษัททานเพรสเชอร์จำกัดเป็นบ้านพักสูงสองชั้นเป็นที่พักของช่างประจำอู่ต่อเติมหลังคาเป็นโรงสำหรับเก็บเบาะรถยนต์เก่าพบแสงเพลิงและกลุ่มควันพวยพุ่งเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่เร่งฉีดน้ำสกัดเพื่อไม่ให้เพลิงนั้นลุกลามเนื่องจากภายในมีรถบัสจอดอยู่กว่าสิบคันใช้เวลารวมยี่สิบนาทีสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ตรวจสอบไม่พบผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่พบน้องแมวตายสองตัวถูกไฟคลอกในสภาพไม่เกรียมทางนี้เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเตรียมสอบปากคำพยานและผู้เห็นเหตุการณ์เพิ่มเติมดราม่าในเช้านี้เพจรังดราม่าแอดดิตโพสต์ข้อความผ่านเพจว่าลูกเพจแจ้งมาหลายคนว่าวันนี้คนใช้แอปออนไลน์ของธนาคารแห่งหนึ่งมีการหักยอดสามสิบสามบาทแบบรัวยิกทุกหนึ่งนาทีบางคนโดนหลายสิบยอดใครเจอมั่งอย่างไรก็ตามหลังโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปมีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากพร้อมสอบถามกันว่านี่แอปอะไรซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าเป็นแบงค์ดังย่านพหลโยธินอีกหนึ่งดราม่าหลังปอยตรีชฎาโอนเงินสนับสนุนค่าอาหารนกของฟิล์มมิตทิฟฟานีโดยหน้าบัญชีแสดงให้เห็นคำนำหน้าของปอยกับคำว่าคุณตรีชฎาหงหยกส่วนของฟิล์มเป็นนายธัญรัตน์จิตประภาจินจนถูกตั้งคำถามเกิดอะไรขึ้นนี่เลือกปฏิบัติหรือไม่โดยชาวเน็ตตั้งคำถามถึงธนาคารไทยพาณิชย์ถึงสาเหตุของคำนำหน้าล่าสุดธนาคารไทยพาณิชย์มาแล้วตอบคำถามชาวเน็ตผ่านเพจ เอส ซี บี Thailand โดยระบุว่า สำหรับกรณีการใช้คำนำหน้าชื่อบัญชีที่ท่านสอบถามเข้ามานั้นธนาคารใครขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดจากพนักงานสาขาในการบันทึกข้อมูลซึ่งใช้คำว่าคุณนำหน้าชื่อลูกค้าจากที่ปกติการแสดงคำนำหน้าจะเป็นไปตามเอกสารทางราชการเท่านั้นเพื่อเป็นประโยชน์กับลูกค้าในกรณีที่ต้องนำข้อมูลของธนาคารไปใช้ติดต่อทางราชการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง